สวัสดีค่ะ ครูชื่ออรัญญาชำนาญวาด หรือเรียกสั้นๆว่าครูกังฟูก็ได้นะคะ เราเคยพบกันแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร วันนี้กลับมาพบกับครูอีกครั้ง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องวงกลมค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคอร์ดของวงกลมกันนะคะ โดยครูจะพานักเรียนมารู้จักกับความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดของวงกลม และส่วนโค้งของวงกลมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายทฤษฎีบทเกี่ยวกับคอร์ดของวงกลม สอง นักเรียนสามารถนำทฤษฎีบทเกี่ยวกับคอร์ดของวงกลมไปใช้ในการแก้ปัญหาและให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ
นอกจากมุมต่างๆที่ได้รู้จักมาก่อนหน้าแล้ว ยังมีส่วนประกอบอื่นๆของวงกลมที่น่าสนใจอีก ในหัวข้อนี้จะกล่าวถึงคอร์ด ซึ่งในทางคณิตศาสตร์ได้ให้ความหมายของคอร์ดดังนี้ค่ะ คอร์ดของวงกลมคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนวงกลมเดียวกัน คอร์ดแต่ละเส้นจะแบ่งวงกลมออกเป็นส่วนโค้งสองส่วน จากรูปส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นคอร์ดของวงกลม O ซึ่งแบ่งวงกลมออกเป็นส่วนโค้งสองส่วน คือส่วนโค้งใหญ่ เอ ซี บี และความยาวของส่วนโค้ง เอ ซี บี เขียนแทนด้วย M วงเล็บ เอ ซี บี ความยาวของส่วนโค้ง เอ บี เขียนแทนด้วย M วงเล็บ เอ บี นักเรียนรู้หรือไม่ว่า เมื่อสร้างคอร์ดของวงกลมโดยไม่ผ่านจุดศูนย์กลาง จะทำให้เกิดบริเวณภายในวงกลมที่ล้อมรอบด้วยส่วนโค้งของวงกลมและคอร์ดสองบริเวณ แต่ละบริเวณเรียกว่าเซกเมนต์ของวงกลม บริเวณที่มีพื้นที่มากกว่า เรียกว่าเซกเมนต์ใหญ่ และบริเวณที่มีพื้นที่น้อยกว่า เรียกว่าเซกเมนต์น้อย ดังรูป ในกรณีที่คอร์ดผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม จะทำให้เกิดเซกเมนต์ของวงกลมสองเซกเมนต์ที่มีพื้นที่เท่ากัน เรียกแต่ละเซกเมนต์ว่ารูปครึ่งวงกลม ต่อไปนะคะ เราก็จะมาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดและส่วนโค้งของวงกลมค่ะ คอร์ดและส่วนโค้งของวงกลม นักเรียนพิจารณาวงกลม O ต่อไปนี้ จากรูปวงกลม O มีส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี เป็นคอร์ด โดยที่ เอ บี เท่ากับ ซี ดี เมื่อลากรัศมี โอ เอ โอ บี โอ ซี และ โอ ดี จะได้สามเหลี่ยม เอ โอ บี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ซี โอ ดี แบบด้านด้านด้าน ดังนั้นมุม เอ โอ บี มีขนาดเท่ากับมุม ซี โอ ดี เนื่องจากมุม เอ โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และมุม ซี โอ ดี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี ดังนั้นโดยทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นจะได้ว่า ความยาวของส่วนโค้ง เอ บี จะเท่ากับความยาวของส่วนโค้ง ซี ดี และความยาวของส่วนโค้ง เอ ซี บี จะเท่ากับความยาวของส่วนโค้ง ซี บี ดี จากการพิจารณาข้างต้นจึงกล่าวได้ว่าถ้าขอดสองเส้นยาวเท่ากันแล้วขอดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากันและส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน จากที่เราได้ศึกษามาแล้วข้างต้นเราจะได้ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของคอร์ดกับความยาวของส่วนโค้งของวงกลมซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีบทต่อไปนี้ ทฤษฎีบทที่หนึ่งในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกันถ้าขอดสองเส้นยาวเท่ากันแล้วขอดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากันและส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน ทฤษฎีบทที่สองในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกันถ้าขอดสองเส้นตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากันแล้วขอดทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากัน ค่ะครูมีตัวอย่างจากการนำทฤษฎีบทนี้มาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ตัวอย่างจากวงกลมที่กำหนดให้จงหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม เอส อี ที วิธีทำจากทฤษฎีบทที่ว่าถ้าส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากันแล้วขอดทั้งสองจะยาวเท่ากันดังนั้นจะได้ว่าสามเหลี่ยม เอส อี ที เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า จะได้ความยาวด้าน เอส อี เท่ากับความยาวด้าน อี ที เท่ากับความยาวด้าน ที เอส นั่นก็คือเจ็ดหน่วยค่ะ นั่นคือความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม เอส อี ที จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด หน่วยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ จากวงกลม O ที่กำหนดให้มีความยาวของส่วนโค้ง อาร์ เอ เท่ากับความยาวของส่วนโค้ง เอ พี จงพิจารณาว่าส่วนของเส้นตรง เอช เอ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงใด เพราะเหตุใด มาดูวิธีทำนะคะ เนื่องจากโจทย์กำหนดให้ความยาวของส่วนโค้ง อาร์ เอ เท่ากับความยาวของส่วนโค้ง เอ พี เราก็จะได้มุม เอ จี อาร์ เท่ากับมุม เอ เอช พี เพราะว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากันค่ะ และ เอ อาร์ เท่ากับ เอ พี เพราะว่าถ้าส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน แล้วขอดทั้งสองจะยาวเท่ากัน เนื่องจากโจทย์กำหนดให้มุม อาร์ เอ จี เท่ากับมุม เอช เอ พี ดังนั้นสามเหลี่ยม เอ จี อาร์ จึงเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ เอช พี แบบมุมมุมด้าน นั่นคือส่วนของเส้นตรง เอช เอ จะยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง จี เอ ด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากัน สรุปบทเรียนของวันนี้กันนะคะ ในบทเรียนนี้นักเรียนก็ได้รู้จักคอร์ดและทราบความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดกับความยาวของส่วนโค้งของวงกลม เป็นไปตามทฤษฎีบทต่อไปนี้ ทฤษฎีบทแรก ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองจะตัดวงกลม ทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน และส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน ทฤษฎีบทที่สอง ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นตัดวงกลม ทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากัน
เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียน ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปฝึกทำด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใน อี พี หน้าเราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ